นะครับมันเริ่มต้นจากการที่เราทำรายการ Iron Chef Thailand นะครับที่ออกอากาศทางทีวีเนี่ยนะครับมา
อา
ห้า ปีแล้ว
ครับผม
นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเอาประสบการณ์ของอาหารใน Iron Chef Thailand เนี่ยออกมาให้
อืม
ลูกค้าได้สัมผัส
ครับ
นะครับก็เลยเริ่มต้นร้านแรกที่ทองหล่อ
ครับผม
ร้านนั้นเนี่ยจะตกแต่งเคร่งขรึมนะครับเหมือน
อ๋อเหมือนในรายการเลยใช่ไหมครับอ๋อ
Kitchen Stadium เลยใช่ครับ
ครับผม
พอเราเปิดร้านนั้นไปสักได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากขยายให้ถึงลูกค้ากว้างขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์
อืม
Iron Chef Cafe
อ๋อครับผม
นะครับที่จะทำให้อาหารมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้น
อืม
นะครับรวมถึงบรรยากาศสบายๆมากขึ้นลูกค้ามาทานได้ทุกวัน
อือฮึ
นะครับอย่างที่คุณทอมมี่เห็นว่าการตกแต่งในการแข่งขัน
อะฮะ อือฮึ
นะครับบางรายการก็คิดขึ้นมาใหม่
อื
โดยที่คอนเซปต์ของที่นี่เนี่ยจะแตกต่างจากที่ทองหล่อนะครับคอนเซ็ปต์ของที่นี่จะเป็นอาหารที่เป็น
ม ครับผม
Asian เยอะหน่อยถ้าคุณทอมมี่ดูในเมนูเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นอาหารแนวแถวๆนี้อาหารไทย
อืม ใช่ดูชื่อเป็นภาษาไทยหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับก็จะเป็นแนว Asian แล้วแต่เราก็จะ twist นิดนึงนะครับอย่างเมนูอาหารที่ที่เสิร์ฟมาสองตัวนี้
อืม อา ครับผม
นะครับ
อย่างเจ้าตัวนี้ลึกๆแล้วจริง
ครับ
ๆ มัน มันจะคล้าย ๆ ชิบูย่า Toast อะไรอย่างงั้นเปล่าครับพี่
อันนี้นะครับเมนูนี้ชื่อว่าบางลำพู toast นะครับบางลำพู
อือฮึ
toast เนี่ยญี่ปุ่นเขามีชิบูย่า toast กันนะครับเป็นขนมหวานแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการทานขนมปังที่เป็นของคาวกันอยู่แล้วนะครับหลายๆคนคงเคยทานหมูสเต๊ะแล้วก็ทานขนมปังจิ้มกับน้ำจิ้มหมูสเต๊ะนะครับอันนี้มันก็เลยออกมาเป็นบางลำพู
อา ครับ ครับผม อา อาครับ
toast เป็นไทยๆเป็น toast แบบไทยๆ
อื
นะครับที่ด้านในจะเป็นไก่สเต๊ะ
ม ครับ
นะครับแล้วก็ทานด้วยกันกับน้ำน้ำสเต๊ะนะครับ
อืม